สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวแกะกล่องเจ้าตัว AIS Super Combo นะครับ รุ่น T 4.5 นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ สเปค เป็น หน้าจอนะครับ 4.5 นิ้ว QHD นะครับ กล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้า VGA นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android KitKat 4.4 นะครับ ส่วน CPU จะเป็น 1.3 กิกนะครับ Dual Core RAM 1 กิก ROM 8 กิก แบตเตอรี่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้รองรับ 3G ด้วย โอเค เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ แกะยากนิดนึงนะครับก่อน นี่ นะครับ เปิดออกมาก็จะเจอตัวเครื่องนะครับ นี่ตัวเครื่อง ด้านหลัง นี่นะครับ ความรู้สึกเวลาจับนะครับ ออกด้านๆนะครับ นิดนึงผิวด้านๆตัวเครื่องถือว่า จับแล้วแข็งแรงดีนะครับ ข้างในกล่องก็จะมี นี่อะไร เคสนะครับ เคสเป็นแบบซิลิโคนนะครับ ออกยางๆนิดนึง แล้วก็ มี แบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์ แล้วก็มีซิมการ์ดนะครับ แล้วก็ อะแดปเตอร์ แล้วก็หัวชาร์จนะครับ แล้วก็ หูฟังเป็นแบบ in-ear นะครับ นี่หูฟัง แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือ 2 เล่มเลย <laughs> แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็หมดแล้ว <coughs> เก็บของก่อน มีแบต นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาใส่เคสให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ พอตอนใส่เคสแล้ว เป็นแบบนี้ นี่
เออไม่ไม่แบบนี้เออไม่แบบนี้ไป
เดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูเลยนะครับ
ตามเลย
นี่ โอ้ จอตัวนี้ถือว่าเป็นจอที่สวยมากนะครับ
ร้อยได้ก็เห็น
สวยกว่ารุ่นเดิมนะครับ ถือว่าสวยกว่ารุ่นเดิม นี่
เออแล้วที่ขอร้อยอะไรก็เห็น
เปิดเครื่องมาแล้ว นี่นะครับ หน้าจอ ความไหลลื่นถือว่า ไม่ต่างกันมากนะครับ กับตัวที่แล้วเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นพวกเล่นเกม เบาๆอะไรแบบนี้ก็ เล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ยังไงเดี๋ยว
อ๋อเมย์
ผมจะทำวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบตัวเครื่องด้านในนะครับ ขอบคุณครับ